ครับก็ขอสวัสดีนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับจิรวุฒินะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเรื่องของ ดิจิตอลนะครับ ในส่วนของ ทฤษฎีพีชคณิตบูลีนนะครับ ทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนนะครับ เราจะ นำมาเพื่อลดรูปของสมการลอจิกเกตนะครับ สมการลอจิกเกต ที่เห็นเมื่อมันยาวเกินไปครับ เราต้อง ลดรูปลงมาเพื่อประหยัดในส่วนของเกตต่างๆนะครับ ที่จะนำมาต่อลดลงมาให้เหลือน้อยลงนะครับ ครับในส่วนของทฤษฎีที่จะนำมานะครับ ก็มี ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าการบวกนะครับ สลับตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ ทฤษฎีตรงนี้ บวกคูณสลับตำแหน่งนะครับ ก็ ต่อมาก็จะเป็นการ กระจายวงเล็บนะครับ สลับวงเล็บ ตรงนี้นะครับ ทฤษฎีที่สามก็เป็นส่วนของการคูณเข้านะครับ การคูณเข้าตรงนี้ ที่สี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะครับ ทฤษฎีเอกลักษณ์ก็คือ a บวก a ได้ a หรือว่า a คูณ a ได้ a นะครับ ทฤษฎีที่ห้าก็ จะเป็นเอกลักษณ์ของ not นะครับ not gate ก็คือ not A จะเท่ากับ not A นะครับ แล้วก็ not not A นะครับ จะเท่ากับ A นะครับ ตรงนี้ ต่อมาบทที่หกนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของอการลดรูปนะครับ แบบใช้สูตรนะครับ ใช้สูตรตัวนี้ ก็คือ A or กับ A and B นะครับ จะได้ A ตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ A and กับ A or B นะครับ จะได้ A ทฤษฎีบทที่เจ็ดนะครับ จะอยู่ในส่วนของการ บวกนะครับ การบวกของ ศูนย์กับ A และก็ หนึ่งกับ A นะครับ ต่อมาก็จะเป็นคูณนะครับ หนึ่งคูณกับ A ก็ได้ A นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ศูนย์นะครับ คูณกับอะไรก็ต้องได้ศูนย์ นะครับ เหมือนกับคณิตศาสตร์ทั่วไป ต่อมาบทที่แปดนะครับ เป็นการบวกของ อ่า ตัวมันเองกับฝั่งตรงข้ามตัวมันนะครับก็คือ not นะครับกับปกติ not กับปกติตรงนี้นะครับเมื่อถ้ามันบวกกันนะครับมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้ามันคูณกันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้ ต่อมาทฤษฎีที่เก้านะครับ จะเป็นในส่วนของสูตรนะครับทฤษฎี ตรงนี้เก้า กับหกตรงนี้ ค่อนข้างที่จะได้ใช้นะครับแล้วก็ มัน เมื่อเข้าสูตรแล้วมันจะรวดเร็วนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนแคปหน้าจอไปเลยก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับทฤษฎีที่สิบนะครับเป็นทฤษฎีของเขาเรียกว่าการหักบาร์นะครับหักบาร์ตรงนี้ เมื่อเราเจอบาร์แบบนี้นะครับเราจะหักบาร์ตรงกลางนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับตรงนี้ เปลี่ยนฝั่งนี้ครับ หักตรงกลางนะครับหักตรงกลางแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับหักตรงกลาง ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย จาก or ก็เป็น and จาก and ก็เป็น or นะครับแต่ว่า not นะครับต้องติดไว้เหมือนเดิม อ่ะ เราก็รู้ทฤษฎีพีชคณิตบูลีนมาพอสมควรแล้วต่อไปเราจะไปตะลุยโจทย์กันนะครับ กำหนดโจทย์ให้เป็น y เท่ากับ not b and อยู่กับ not a or b นะครับแล้วก็ and อยู่กับ not a or not c นะครับเราจะสังเกตได้ว่ามัน มีตัวแปรอยู่สามตัวนะครับในกรณีที่มีตัวแปรอยู่สามตัวแสดงว่า ค่าของตารางความจริง มีแปดกรณีนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะก็จะลดรูปสมการนะครับเพื่อให้ได้สมการที่สั้นลงแล้วก็ประหยัดในส่วนของเรื่องเวลาในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับการนำเอา logic gate มาต่อนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็อยู่ในส่วนของสมการเรากลับมาย้อนดู ในส่วนของทฤษฎีบทที่สามนะครับตรงนี้นะครับ เราจะคูณเข้าไปนะครับ A B C นะครับเราจะคูณเข้าไป นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอ่า not b นะครับ and อยู่กับ not a นะครับเดี๋ยวใส่วงเล็บให้มันด้วย or กับ not b and b นะครับ อ่าตรงนี้ก็ ดึงลงมาเหมือนเดิม เราไม่ได้ทำอะไรกับมัน อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะมาดู ในส่วนของ ทฤษฎีบทที่แปดนะครับทฤษฎีบทที่แปด ว่าด้วยเรื่องของการคูณตัวมันเองนะครับตรงนี้ อ่าถ้าตัวตรงข้ามคูณกับตัวมันเองมันจะเท่ากับศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวตรงข้ามมันอันนี้คือตัวมัน คูณกันก็จะได้ ศูนย์นะครับ นะครับได้ศูนย์ บรรทัดต่อมา ก็จะเท่ากับ not b and not a นะครับแล้วก็ and อยู่กับ not a or not c นะครับ อ่ะลืมใส่วงเล็บ ตรงนี้นะครับก็ใช้หลักการของอ่าบรรทัดแรกนะครับโดยการคูณเข้านะครับเราจะเอา ตัวข้างหน้า วงเล็บนี้ คูณเข้าไป อย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น not b and กับ not a แล้วก็ตัวนี้ครับ not a จะบวกอยู่กับ อ่า not b and not a นะครับแล้วก็ not c ต่อมานะครับอ่าเราจะเห็นอ่าคู่ของมันนะครับ เราจะกลับมาดู เราจะ กลับมาดูนะครับทฤษฎี บทที่สี่นะครับว่าด้วยเรื่องของการบวก ตัวมันเองแล้วก็การคูณตัวมันเองนะครับตัวมันคูณตัวมันก็ได้เท่ากับตัวมันนะครับ อ่าจะสังเกตได้ว่าผมจะไม่ใช้ ตัวแปรนะครับผมจะไม่เอ่ยเอ่ยว่าตัวแปรใดนะครับเพราะว่าในกรณีที่มันเป็นสมการนะครับมันสามารถกำหนดตัวแปรอื่นได้นะครับ เราก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ทฤษฎีที่สี่นะครับตัวนี้ a บวก a อ่าตัวมันเองบวกตัวมันเองได้ตัวมันเองนะครับแล้วก็ตัวมันเองคูณตัวมันเองก็จะได้ตัวมันเอง อ่า ก็เหมือนตัวนี้นะครับสองตัวนี้คูณกัน ก็จะได้ตัวมันเองใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือ not a ตัวเดียว บรรทัดต่อมานะครับ จะเท่ากับ ตัวนี้นะครับ b อ่าอ่าขออภัยครับ not b แล้วก็ตัวนี้ดึงลงมาครับ not a or อยู่กับ เดี๋ยวผมลืมใส่วงเล็บ เดี๋ยวเพื่อนๆงงกัน O อยู่กับ not B แล้วก็ not A not C นะครับ ถึงตรงนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่า มันมี ตัวแปรนะครับในสองวงเล็บที่เหมือนกันนะครับก็คือ สองตัวนี้ครับ แล้วก็สองตัวนี้ครับเหมือนกันนั่นคือว่าเราสามารถดึงมันออกมาได้นะครับก็คือ บรรทัดต่อมามันจะเท่ากับ not B not A นะครับ and อยู่กับ ตัวนี้ดึงออกมาเหลือหนึ่งนะครับดึงออกมาเราจะเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับฝั่งนี้ดึงออกมาแล้วเหลือ ใช่ครับอ่า not C ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของ ทฤษฎีบทที่เจ็ดนะครับทฤษฎีบทที่เจ็ดตรงนี้นะครับ ทฤษฎีบทที่เจ็ดว่าด้วยเรื่องของการบวกนะครับตัวแปรกับตัวเลขนะครับ เมื่อกี้มันเป็นหนึ่งบวก c ใช่ไหมครับเราก็แทนตัวแปร c เข้าไป จาก a นะครับ ก็คือหนึ่งบวก a เท่ากับหนึ่งนะครับดังนั้นหนึ่งบวก c ก็ต้องเท่ากับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ หนึ่งบวก c อ่ะขออภัยครับ หนึ่งบวก c เท่ากับหนึ่ง นะครับบรรทัดต่อมา เราก็ดึง not b กับ not a ลงมา มัน and อยู่กับ หนึ่งใช่ไหมครับ มัน and อยู่กับหนึ่ง มันก็จะเข้าในส่วนของ ทฤษฎีบทที่เจ็ดอีกรอบนะครับทฤษฎีบทที่เจ็ด ตรงนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการคูณนะครับตัวแปรคูณอยู่กับตัวเลขนะครับ ตรงนี้ขอไข่ เป็น หนึ่งคูณอยู่กับ ตัวแปรใช่ไหมครับหนึ่งคูณอยู่กับ a อ่าจากโจทย์ของเราก็เป็น not b กับ not a คูณอยู่กับหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะเหลือ สุดยอดครับเก่งมากมันก็จะเหลือ not a อ่า not b กับ not a นะครับตรงนี้เราก็ตอบได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าการลดรูปสมการนะครับตอนยังไม่ได้ลดนะครับมันก็จะใช้เกรดอยู่ อ่าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวมันจะใช้ gate อยู่สี่ตัวนะครับก็คือ AND gate สองตัวแล้วก็ OR gate สองตัว นะครับมันจะใช้ gate อยู่อ่ะไม่ใช่สี่ตัวครับเพื่อนๆมันจะใช้อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ not C not A แล้วก็ not B มันจะใช้ gate ทั้งหมดอยู่เจ็ดตัวนะครับก็คือ มันจะอ่าสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายของเรานะครับในการต่อสมการนะครับ logic เราก็จะ ใช้พิพีชคณิตบูลีนนะครับมาลดรูปสมการให้เหลือสมการที่น้อยลงนะครับอ่าเราก็จะใช้ในส่วนของ logic gate นะครับน้อยลงก็คือตัวนี้ครับเราลดรูปมาเหลือตัวเดียวนะครับมันก็จะเหลือ gate อยู่สามตัว นะครับก็คือ อ่า not B not A แล้วก็ and นะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ที่เราลดรูปสมการเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเรามันจะเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่าลดลดแบบมั่วๆหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมมีตารางค่าความจริงนะครับมาทำให้เพื่อนๆดู นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนะครับว่าทฤษฎีนี้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ต่อมาเราจะไปอยู่ใน ส่วนของตารางค่าความจริงนะครับ ต่อมานะครับอยู่ในส่วนของเรื่องตารางค่าความจริงนะครับ เมื่อกี้เรา ลดรูปสมการนะครับให้เหลือ not b คูณอยู่กับ not a ใช่ไหมครับตัวนี้ มันจะเท่ากันจริงหรือเปล่าเราก็มาพิสูจน์ในตารางความจริงนะครับ ถ้าใครยังเขียนตารางความจริงไม่เป็นนะครับเดี๋ยว รบกวนดูคลิปนี้ต่อนะครับ การเขียนค่าตารางความจริงนะครับช่องแรก ช่องแรกเราจะเขียนทีละหนึ่งตัวนะครับเราเขียนหนึ่งตัว ก็คือช่องนี้มันจะเป็นสองกำลังศูนย์ ต่อมาช่องนี้จะเป็นสองกำลังหนึ่ง นะครับช่องสุดท้ายอ่าก็จะเป็นสองกำลังสองนั่นหมายถึงว่าให้เราเขียนตัวเลขทีละ อ่าค่าของจำนวนช่องนะครับก็คือ เริ่มจากอ่า A นะครับ A ก็คือสองกำลังสองใช่ไหมครับ สองกำลังสองก็คือสี่ เราจะเขียนตัวเลขทีละสี่ตัว แบบนี้นะครับเราจะเริ่มจากศูนย์ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็ ต่อมาก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับเป็นต้น ต่อมาช่องที่สองนะครับอ่า ใช่ครับ เขียนทีละสองตัวก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะสังเกตได้อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็คือช่องสุดท้ายก็คือสองกำลังศูนย์ใช่ไหมครับสองกำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ เราจะเขียนทีละหนึ่งตัว อ่า ใช่ครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ และหนึ่งนะครับ แบบนี้ เป็นต้น ต่อมานะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของสมการเรานะครับ เราจะ เขียน ค่าความจริงของสมการ ข้างหน้าก่อนนะครับ ที่เรายังไม่ได้ลดรูปนะครับ เราจะเริ่มจาก ในวงเล็บตรงนี้ ก่อนอื่นเราก็จะเขียน not ก่อน not not A นะครับ แล้วก็ not B แล้วก็ not C นะครับ มันก็จะได้อ่า not นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่า not ก็คือ ตัวตรงข้ามกับมันนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์นะครับ not ของมันก็คือ หนึ่งใช่ครับ ถ้า ตัวของมันเป็นหนึ่งนะครับ not ของมันก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็มาเขียนต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อ่า นะครับ สุดท้าย C ก็คือ หนึ่ง ศูนย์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  อ่า ถูกต้องครับ ต่อมานะครับ เราจะเขียน อ่า วงเล็บตรงนี้ก่อน ค่าความจริงของวงเล็บตรงนี้ก็คือ not A อ่า or อยู่กับ B นะครับ not A ตรงนี้นะครับ อ่า not A คือช่องนี้ มัน or อยู่กับ B ก็คือตรงนี้ not A or B ต่อเลยครับ อ่า อ่า เพื่อนๆจำ อ่า ตรรกศาสตร์ได้ไหมครับ ก็คือมันจะใช้หลักการของตรรกศาสตร์นะครับ ดิจิตอลก็เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้า or นะครับ ถ้า or อ่า ในตัวเลขนั้นมีหนึ่งนะครับ เราก็ตอบหนึ่งนะครับ ยกเว้นที่มันเป็นศูนย์ or กับศูนย์ มันจะได้ศูนย์นะครับ เรามาเขียนกันเลยครับ หนึ่งกับศูนย์ได้ สุดยอดครับ ได้หนึ่ง แล้วก็ต่อมาหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งกับหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งได้หนึ่งอ่าสุดยอดมากครับต่อมา ผมก็จะเขียนในส่วนของ อ่าตรงนี้ สามตัว ก็คือ not B อยู่กับ not A or B นะครับช่องตรงนี้ กับช่องตรงนี้ เอามาแอนกันนะครับแอนกันก็คือถ้า ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์แล้วก็ตอบศูนย์เลยนะครับมันก็จะได้เป็นหนึ่งกับหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งกับหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้เห็นศูนย์ตอบศูนย์เห็นศูนย์ตอบศูนย์เห็นศูนย์ตอบศูนย์ เห็นศูนย์ตอบศูนย์ เห็นศูนย์ก็ตอบศูนย์นะครับและเห็นศูนย์ตอบศูนย์นะครับต่อมานะครับก็คือเราจะทำของในช่องตรงนี้นะครับวงเล็บตรงนี้ก็คือ not A or อยู่กับ not C นะครับอ่า not A นะครับ or อยู่กับ not C ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ตัวนี้เห็นหนึ่งตอบหนึ่งเลยนะครับ not A or กับ not C เห็นหนึ่งตอบหนึ่งเห็นหนึ่งตอบหนึ่ง เห็นหนึ่งตอบหนึ่ง เห็นหนึ่งตอบหนึ่งเห็นหนึ่งตอบหนึ่งเห็นศูนย์ตอบศูนย์อ่ามันศูนย์หมดนะครับ หนึ่งตอบหนึ่งตอบศูนย์นะครับถูกต้องนะครับ ต่อมาก็คือผมจะ เขียนว่าเป็น y นะครับ y ก็คือ สมการทั้งหมดนะครับเป็น y เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาแดงนะครับเขียนตรงนี้เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ y นะครับอ่าก็คือช่องนี้ and อยู่กับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ and อยู่กับช่องนี้ ก็จะได้เป็น อ่าเห็นศูนย์ตอบศูนย์นะครับอันนี้ อันนี้เป็นหนึ่งหมดก็คือตอบหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเป็นหนึ่ง เห็นศูนย์ตอบศูนย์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  ศูนย์ตอบศูนย์ศูนย์ตอบศูนย์นะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับเราก็ได้ค่าความจริงมาแปดกรณีนะครับของสมการนี้นะครับ ต่อมานะครับอ่าเราลดรูปสมการนะครับก็จะเป็นในส่วนของ not B กับ not A and กันนะครับมันจะเท่ากับ y ตัวนี้หรือเปล่านะครับมันจะเท่ากับ y ตัวนี้หรือเปล่า เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นปากกาดำนะครับ เขียน อ่ะ มาเลยครับ not A กับ not B นะครับ ก็คือสองช่องนี้ ก็คือสองช่องนี้ นะครับ หนึ่งกับหนึ่งเป็น หนึ่งนะครับ หนึ่งกับหนึ่งเป็น หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์เป็นศูนย์ หนึ่งกับศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์กับศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์กับศูนย์เป็นศูนย์อ่า ทีนี้เราก็เห็น การเปรียบเทียบของ ขั้นตอนนะครับ การที่ยังตอนที่ยังไม่ได้ลดรูปกับตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ลดรูป ตรงนี้คือเราลดรูปสมการแล้ว มันจะมีค่าเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับ ผมจะขอย้ำอีกอีกรอบนะครับ ว่าประโยชน์ของการลดรูปสมการนะครับ ก็คือทำให้สมการมันสั้นลงนะครับ แล้วก็ เป็นการประหยัดเวลาในการต่อ ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่คอยติดตามแล้วก็รับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยว ในเรื่องของ อวิชาดิจิตอลนะครับ ผมก็จะนำความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ มาลงให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ